โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 700 บาทนะครับผมถอนเงินไปไม่ถึง 5 นาทีนะครับเงินเข้าที่ True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมสามารถทำเงินได้จริงนะครับรับมาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 700 บาท ไม่ถึง 5 นาทีเงินเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับผมแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ700 บาทล่าสุดผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่า Tap Coin นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับตรงนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีค่าสมัครไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นหลักฐานการถอนเงินล่าสุดที่ผมทำการถอนไปนะครับผมเมื่อวันที่ 13 เดือน 12 นะครับผมนี่เลยนะครับวันที่ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เวลานะครับ 14:15 น. 14:16 น.ที่ผมทำการถอนไป 500 และก็ 200 บาทนะครับผมนี่คือรายการถอนเงินที่ถอนไปล่าสุดนั่นเองตอนนี้ก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วกดถอนเงินไปไม่ถึง 10 นาทีนะเงินเข้าเลยนะครับผมแอปนี้จ่ายจริงแน่นอนนะครับสำหรับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีเนาะย้ำอีกครั้งนะครับผมใครที่ยังไม่รู้จักก็สามารถไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้ส่วนคนที่เคยใช้งานอยู่แล้วนะครับผมก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรหลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับให้เรามากดที่เมนูฉันตรงนี้เลยนะครับกดเข้ามานะครับพอเรากดมาแล้วนะครับผมด้านบนตรงนี้นะครับผมจะมีซองจดหมายที่เป็นรูปบวกเนาะกดเข้าไปสำหรับการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนเนี่ยถ้าเรามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้สามารถกรอกรหัสโค้ดตรงนี้เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเริ่มต้นในการใช้งานได้ปกตินะครับกรอกก็ได้หรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตรงนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะสำหรับใครที่อยากจะรับคะแนนเพิ่มเติมก็สามารถกรอกรับคะแนนได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำเงินฟรีจากแอปนี้กันนะครับต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็มีทั้งหมด 4 เมนูด้านล่างนะครับมีหน้าแรกมินิเกมกิจกรรมและก็ฉันนะครับผมจะอธิบายทุกเมนูให้เข้าใจมากที่สุดนะครับว่ามันคืออะไรแล้วก็ทำเงินอย่างไรนะครับด้านบนตรงนี้นะครับผมจะมีเมนูทั้งหมด 5 เมนูนะครับอันแรกนะครับวงล้อแห่งโชคจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองตรงนี้เนี่ยกดจับรางวัลฟรีได้เลยนะครับผม 15 ครั้งต่อวันในการเล่นตรงนี้นะครับถ้าเราจับรางวัลครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับเราสามารถกดรับกล่องด้านล่างตรงนี้ได้นะครับผมได้รับมาที่ 20 คอยแล้วก็กดรับทันทีนะครับเราก็เล่นให้ครบตามจำนวนที่มันกำหนดได้เลยนะต่อมานะครับผม เล่นเกมนะครับเล่นเกมตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่เมนูที่ 2 ด้วยนะครับก็คืออันเดียวกันเนาะเป็นมินิเกมนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปสำหรับเกมตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่องของเรานะครับเราสามารถเล่นผ่านแอป Tap Coin ได้เลยนะครับการเล่นเกมตรงนี้นะครับจะเป็นการเก็บคะแนนสะสมนะครับเพิ่มเติมเนาะจากการทำภารกิจการดาวน์โหลดนะครับตัวเกมนะครับผมก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับซึ่งมันมีเยอะมากนะครับผมนี่ครับเราก็สามารถเลือกเกมที่เราชอบเล่นก็ได้นะครับเราจะเล่นเกมเดียวก็ได้ที่เราชอบเนาะเราก็เลือกดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเกมซอมบี้นี้ละกันกดเข้าไปมันก็จะทำการโหลดเกมนิดนึงนะครับประมาณ 100% นะครับให้มันดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนนะครับพอเราเข้ามาเล่นเกมแล้วเนี่ยสังเกตที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับผมจะมีเหรียญทองที่เป็นตัวนับคะแนนขึ้นมานะครับถ้ามันขึ้นโฆษณาแบบนี้ให้เรากากบาทปิดไปเลยนะครับแล้วเราก็เล่นตามที่เกมมันแนะนำแล้วก็เกมที่มันสอนเล่นเนาะนะครับเราก็เล่นไปนะครับอันนี้เป็นเกมนะครับเล่นฟรีนะครับผมเราก็เล่นเลยนะครับเกมมันก็จะสอนเราเล่นก่อนเนาะถ้าใครยังเล่นไม่เป็นนะครับเกมมันก็จะสอนให้เราเล่นนะครับนี่ครับก็กดเริ่มเกมได้เลยเนาะถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมนะครับผมเป็นคะแนนนะครับเป็นการบวกคะแนนนะครับผมนี่ครับเราก็กดเล่นเลยนะครับเล่นไม่ยากนะครับแต่คะแนนตรงนี้เนี่ยมันได้ไม่เยอะนะมันก็จะได้เรื่อยๆนะครับจากการเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับเราเล่นช่วงที่เราว่างก็ได้นะครับผมแล้วก็กดเล่นไปนะครับถ้ามันเป็นโฆษณาเราก็กากบาทปิดไปแล้วเราก็เล่นต่อได้เลยนะครับผมนี่ครับเล่นไม่ยากนะทุกคนนะเล่นไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ในส่วนของการเล่นเกมเนาะสำหรับคะแนนในตัวเกมนะครับแต่ละเกมเนี่ยมันจะมีคะแนนเหรียญทองนะครับซึ่งคะแนนในเกมนะครับไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet ได้นะเราจะต้องเอาคะแนนตรงนี้นะครับที่อยู่ในแอป Tap Coin เท่านั้นเนาะไปในส่วนของการแลกเงินประมาณนี้ในส่วนของการเล่นเกมตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมมาดูที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะอันที่3นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับหรือว่าโฆษณานะครับดูได้ทุกๆ15 นาทีนะ15 นาทีนะครับในการดูตรงนี้นะครับใครที่อยากจะรับคะแนนเพิ่มเติม50 คะแนนนะครับเราก็กดดูวิดีโอได้นะต่อมานะครับผมเมนูที่4นะครับเป็นโค้ดอั่งเปาโค้ดอั่งเปาตรงนี้ยังไม่มีมาให้นะเราจะต้องรอจากแอดมินแจกโค้ดอั่งเปามาให้นะครับผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้ผมก็ต้องรับจากแอดมินเหมือนกันถ้าผมได้รับโค้ดอั่งเปามาแล้วเนี่ยจะมาลงคลิปอัปเดตให้แล้วก็จะแจ้งให้กับเพื่อนๆนะต่อมานะครับผมการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะครับผมถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับการเชิญเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำเงินฟรีได้เร็วที่สุดแล้วนะครับสำหรับการทำเงินฟรีถ้าเราอยากจะแนะนำแล้วก็กดเชิญตรงนี้ได้เลยเชิญทันทีหรือว่าจะคัดลอกไป Facebook Messenger Copy Link นะครับหรือว่าช่องทางอื่นก็ได้การแนะนำก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะว่าคุณเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำการแนะนำเพื่อนก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทเนาะเราสามารถแนะนำใครก็ได้ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูภารกิจหลักของแอปนี้นะครับภารกิจทั้งหมดตรงนี้นะครับเป็นภารกิจหลักที่ทางแอปเนี่ยเขาให้เราทำนะครับก็จะเป็นการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องแล้วก็ทำภารกิจเนาะภารกิจมีอะไรบ้างก็ดูตรงนี้เลยนะครับมีหลายแอปมากนะครับเราสามารถเลือกดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับประมาณนี้วิธีการติดตั้งนะครับกดเข้าไปอย่างเช่นเกมนี้นะครับผมคะแนนที่เขาให้เราเนี่ยอยู่ที่ 370,000 11,520 นะครับเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ 278 บาทจุด64 สตางค์นะครับอันนี้คือค่าเงินบาทที่แปลงจากคะแนนที่เขาแจกนะครับเราก็มาดูรายละเอียดของภารกิจนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับเราก็ดูภารกิจนะครับผมก็คือเขาจะให้เราทำภารกิจต่างๆนะครับผมภารกิจมีแค่ 3 ขั้นตอนเนาะ1อัปเกรดเมืองหลักเป็นระดับ 5 ระดับ 10 ระดับ 17 นะครับผมนี่คือภารกิจของแอปนี้เราจะต้องทำให้เสร็จภายใน 1 วันด้วยนะเราก็ดูแต่ละภารกิจเลยว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับซึ่งภารกิจไม่เหมือนกันเนาะแต่ละแอปไม่เหมือนกันนะครับเมนูที่ 2 ก็อันเดียวกันนะครับผมต่อมานะครับผมเมนูที่3นะครับก็จะมีการเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานแอปเราก็กดเช็คอินทุกวันได้เลยเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนในแต่ละวันเนาะแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับผมตรงนี้เลยนะครับก็กดเข้าไปดูกันได้นะภารกิจรายวันนะครับก็ทำด้วยนะครับผมแนะนำให้ทำให้เสร็จทุกอันนะครับผมตรงนี้ทำให้เสร็จทุกอันเลยนะครับถ้าเราทำเสร็จนะครับก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะภารกิจอื่นๆก็จะมีวงล้อแห่งโชคนะครับเชิญเพื่อน VIP นะครับผมแล้วก็กดติดตามแฟนเพจนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับกดเข้าไปที่คำว่าถอนเงินเนาะสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับจำนวนพิเศษตรงนี้นะครับผมที่หลายๆคนสงสัยว่าต้องทำอย่างไรนะครับก็กดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยเขามีเงื่อนไขในการถอนเงินนะครับตรงนี้เงื่อนไขก็คือการดาวน์โหลดแอปนะครับผมทั้งหมด 5 แอปนะครับให้สำเร็จนะครับภายใน 1 วันภารกิจคืออะไรนะย้อนกลับมานะครับก็กดมาที่หน้าแรกนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปตรงนี้นะครับผมทั้งหมด 5 ตัวนะ 5 แอปเลยนะครับแล้วก็ทำภารกิจตรงนี้ให้เสร็จทุกแอปนะครับภายในระยะเวลา 1 วันถึงจะทำการถอนเงินได้ขั้นต่ำเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากทำเงื่อนไขหรือว่าทำภารกิจนะครับเราจะต้องเลือกไปที่ 200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับตรงนี้ไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับเพียงแค่เรามีคะแนนเหรียญทองตัวนี้ครบตามจำนวนนะครับเราก็สามารถถอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำเงื่อนไขอะไรแล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับการถอนเงิน 200 500 แล้วก็ 1,000 ตรงนี้เนี่ยไม่จำกัดจำนวนครั้งในการถอนเงินนะครับมีเท่าไหร่เราก็ถอนได้เลยครับประมาณนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำเงินจากแอป TapCoin ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมสำหรับใครที่ยังทำเงินอยู่เนี่ยก็ยังทำต่อไปได้ส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะโอเคนะครับผมถ้าใครชอบการหาเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ